สวัสดีท่านผู้ชมนะที่เห็นอยู่นี่ก็คือสามแยกหน้าวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีคุณปุ้ยครับสวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปุ้ยเราอยู่ที่ร้านอะไรเอ่ยขอชื่อร้านหน่อย
ร้านปุ้ยบิวตี้ซาลอนพระประแดงค่ะ
ปุ้ยบิวตี้ซาลอน
แต่ของแท้ต้องอยู่หน้าวัดไฟชโย
ท่านดูนะ ปุ้ยตัวเบ้อเริ่ม อย่าเข้าผิดร้านนี่คือปุ้ยบิวตี้ซาลอนนั่นเองนะฮะต้องบอกแบบนี้ก่อนท่านผู้ชมร้านคุณปุ้ยของเราเราทำกิจการอะไรเกี่ยวกับอะไร
เอ่อเกี่ยวกับความสวยค่ะ
ไดผมสระผมแต่งสวยอะไรได้หมด
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับอุปกรณ์อะไรเรามีหมดทุกอย่างให้พร้อมใช่ไหมเรามีทั้งหมดกี่โต๊ะอย่าบอกนะว่าแค่
มีสองโต๊ะแต่ก็ทำโต๊ะเดียวอ่ะ
หลักๆเราทำทันอยู่แล้วเลยอ่ะเดี๋ยวผ่มขอข้อมูลเบื้องต้นก่อนคุณปุ้ยร้านปุ้ยบิวตี้ซาลอนเราเนี่ยเปิดปิดกี่โมง
ใช่ใช ได้ เปิดเก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็ปิดสามทุ่ม
อ๋อหมายถึงว่าเลิกงานมาเราก็มาทำได้เช่นกัน มีวันหยุดไหมครับ
ได้ค่ะ
เปิดทุกวันนอกจากไปทำธุระ
วันเอ่อ ใช่ค่ะ
ขอเบอร์มือถือหน่อยเผื่อใครจะหลังไมค์ร้านเรา
ศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสองห้าค่ะ
ทำไมผมถึงมารีวิวร้านของคุณปุ้ยอยากรู้เหตุผลนะคุณปุ้ยบอกท่านผู้ชมหน่อยร้านเราเปิดมากี่ปีแล้ว
เอ่อร้านปุ้ยเปิดมายี่เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นรู้หรือยังว่าทำไมผมถึงทำเพราะฉะนั้นร้านปุ้ยบิวตี้ซาลอนเนี่ยเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำก็มีมากมายแม้กระทั่งคุณพี่ด้วยใช่ไหมเนี่ยคุณพี่เขายิ้มหวานเชียว คุณพี่วันนี้มาทำอะไร
สระผมกับยืดผม
สระผมยืดผมคือไว้ใจร้านคุณปุ้ยคุณปุ้ยเป็นมือทำเลยว่างั้นเถอะมั่นใจไหม แต่ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคุณปุ้ยคุณปุ้ยขอดูผมหน่อย
ค่ะ
ทำจากร้านไหนมา
ทำจากร้านเอ่อปุ้ยนี่แหละค่ะทำทำเองค่ะ
ฮะ เฮ้ยก็ทำจากของเราเองนี่ท่านผู้ชมดูเฮ้ยแต่ผมสวยมากนะอย่างนี้เขาเรียกว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อสีแฟชั่นนะคะต้องฟอกก่อน
อ๋อเราก็มีทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีค่ะ
ผมไปสืบมามีคนรายงานบอกว่าร้านคุณปุ้ยอะลูกค้าประจำเนี่ยราคาถูกกว่าที่อื่นแน่
ใช่ใช่
ลองเข้ามาเช็คราคาตรวจสอบราคาก่อนทำได้คุณปุ้ยไม่ว่าอะไรคุณปุ้ยเป็นคนที่น่ารักเอาบอกแบบนี้ก่อนนะอ่ะคุณปุ้ยท้ายที่สุดนี้ฝากร้านปุ้ยบิวตี้ซาลอนสามแยกวัดไพยนต์ให้ท่านผู้ชมหน่อยปุ้ย
ก็ปุ้ยบิวตี้ซาลอนนะคะฝากร้านเอ่อให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
เชื่อผมเชื่อมือหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าประจำก็เชื่อมือร้านนี้แล้วเช่นกันนะฮะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแต่ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนท่านผู้ชม ร้านเสริมสวยในพระประแดงบ้านเราก็มีเยอะแยะมากมายแต่อีกหนึ่งร้านในดวงใจของท่านผู้ชมถ้าได้ไปใช้บริการต้องเป็นปุ้ยบิวตี้ซาลอนนั่นเองขอให้กิจการเฮงๆปังๆนะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากๆนะ นะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเมืองพระประแดงบ้านเรานะครับติดตามผมไปเรื่อยผมจะ present ทุกอย่างของกินของใช้แนวประวัติศาสตร์ผมทำให้หมดและก็เดี๋ยวตามกันว่าตอนต่อไปจะเป็นอะไรนั่นเองฝากไปด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มา ผมก็จะไปต่อยอดนำเสนอเรื่องราวร้านดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับวันนี้ผมกับคุณปุ้ยจบอยู่ที่ร้านอะไรครับขอชื่อร้านหน่อย
ปุ้ยบิวตี้ซาลอนค่ะ
สามแยกหน้าวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหารเมืองพระประแดงแล้วนั่นเองนะครับนะ
ค่ะของ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะไปนำเสนอร้านที่บริการดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ขอสวัสดีครับขอบคุณคุณปุ้ยครับขอบคุณคุณพี่มากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ แม่แบนขนมไทยบางกระบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์ โกปะคาสาขาพระประแดง เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ น้ำบวยหน้าอำเภอ สดชื่นบ้านกระต่าย ย่าจันโถกวน ฉ่ำเพชรหึง ซินเต็กไล กินหมูกระทะแอสสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด ฮาวาซักแห้ง ก้าวเหลียลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว